สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สถานีความสุขของโค้ช Enjoy ค่ะ คนสำเร็จเขามองความล้มเหลวเป็นยังไง ถ้าตัวเราเองวันนี้ยังไม่ประสบความสำเร็จเหมือนกัน แต่ก็ยังไม่รู้ว่าสิ่งที่เจอในตอนนี้ที่กำลังท้อแท้สิ้นหวังอยู่ เขาเรียกว่าเราล้มเหลวหรือเปล่า ทีนี้เรามามองกันค่ะว่า เวลาที่คนสำเร็จเขาเดินทาง ในระหว่างทาง เขาได้เจออะไรมาบ้าง บางอย่างอาจจะทำให้เขารู้สึกท้อแท้ แล้วก็รู้สึกว่าอาจจะต้องเริ่มต้นใหม่ หรือว่าบางอย่างมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจเขา และเวลาที่เขาคิด เขามอง เขาสู้ต่อ เขาเอาพลังงานจากไหน ถ้าเรื่องแบบนี้มันอยู่ที่ใจ ถ้าใจเรายังคงสู้อยู่ เราอาจจะมองว่า ขอแบ่งปันมาหน่อยสิคะ ว่าคุณมองเรื่องของความล้มเหลวไปในมุมไหนบ้าง เราจะได้เดินตาม แต่อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือ อย่าเปรียบเทียบค่ะ อย่าเปรียบเทียบเส้นทางการเดินทางของเราในวันนี้ค่ะ ถ้าเราเพิ่งจะนับหนึ่ง อย่าไปมองคนที่เขานับหนึ่งมาแล้ว นานกว่าเรา อย่างน้อยเราก็ต้องรู้ว่าระหว่างทางที่เขาเจอกับระหว่างทางที่เรายังไม่เจอ มันก็ต้องต่างกันอยู่แล้ว ทีนี้มาเรียนรู้กันค่ะว่า คนที่เขาสำเร็จแล้ว ในระหว่างทางที่เขาเจอความล้มเหลว เขามองและเขามีทัศนคติกับเรื่องนั้นยังไงบ้าง เราจะได้เอามาปรับแล้วก็เอาไว้สำหรับที่จะสู้ต่อนะคะ อย่างแรกก็คือว่า ความล้มเหลวจะทำให้เรามีสติแล้วคิดมากขึ้น เราก็จะรู้ว่าครั้งนี้เราผิด และเราล้มเหลวแบบนี้ เราเจออะไรและเราทำยังไง ต้องตั้งสติแล้วคิดให้นานขึ้นก่อนที่จะลุยต่อ อย่างน้อยการที่เราเจอบางเรื่องบางอย่าง แล้วเรายังไม่หยุด นั่นแสดงว่าเรามีใจเป็นนักสู้แล้วค่ะ และต่อมาก็คือว่า เมื่อรู้อยู่แล้วว่ามันมีเรื่อง แล้วเราสู้ ก็เท่ากับว่าเรามีใจเป็นนักสู้ เราไม่ล้มเลิก ไม่ว่าจะล้มกี่ครั้ง ก็ต้องลุกขึ้นมาค่ะ เราไม่รู้หรอกค่ะว่าทุกครั้งที่ล้ม ล้มแล้วลุก มันต้องมีสักวันที่เป็นวันของเรา แค่เรารู้สึกว่าอย่าล้มนาน ท้อได้แต่ไม่ถอย ล้มได้ก็ต้องลุกได้ ถ้าท้อ ถ้าเหนื่อย ก็แค่พักค่ะ ตั้งหลักแล้วเริ่มใหม่ และสิ่งสำคัญก็คือ เขาจะมองว่าความล้มเหลวก็คือบทเรียนที่สำคัญของชีวิต มีบทเรียนก็ต้องเรียนรู้ค่ะ และยิ่งนะคะ บทเรียนนั้นมาจากที่เราเจอเอง ไม่ต้องฟังจากปากใคร ไม่ต้องสนใจว่ามาจากประสบการณ์ของใคร มีการต่อเติมเสริมแต่งขนาดไหน ฉันเจอเอง ฉันจัดการเอง ทุกประสบการณ์จะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นและเก่งขึ้น มองว่าความล้มเหลวคือเรื่องธรรมดา ใครๆก็เจอ แต่ว่ามาแข่งกันว่าเจอแล้วมาสู้ต่อต่างหากค่ะ คนสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เจอมาแล้วทั้งนั้น แต่ทุกคนล้วนแล้วแต่มองความสำเร็จว่ามันหอมหวาน เพราะว่าผ่านความขมขื่นจากการต่อสู้กับความล้มเหลว ครั้งแล้ว ครั้งเล่า เพราะฉะนั้นถ้าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่ใครก็เจอ คุณก็แค่ก้าวข้ามมัน และยิ่งคุณมารู้ว่าคนสำเร็จเขาก็เจอแบบนี้กันทั้งนั้น และทุกคนก็สู้ต่อ เราก็หาแรงบันดาลใจจากสิ่งนี้เลยค่ะ ล้มทุกครั้ง ลุกค่ะ ท้อเมื่อไหร่ พักค่ะ แต่ว่าต้องหาสิ่งที่จูงใจ เพราะเราจะรู้ว่าวันที่มันสำเร็จมันหอมหวานขนาดไหน ถ้าวันนี้มันจะเหนื่อย มันจะยาก มันจะลำบาก ก็เห็นไหมคะ ใครๆก็ผ่านได้ ตัวเราก็เช่นกัน เพราะฉะนั้นในมุมมองของคนต่อไปก็ต้องเป็นมุมมองของคุณ ที่จะบอกว่าเราผ่านมาแล้วจนมีวันที่สำเร็จค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ โค้ช Enjoy Happy Station Podcast ขอบคุณค่ะ